สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆวันนี้แม่อ้อยพามาย่างข้างถนนนั่น เขื่อนอิหยังก็คลองอันหนองชลประทาน แม่อ้อยพามาย่างออกกำลังกายยามมื้อเช้า มา บรรยากาศดี บรรยากาศดีดี ติดกับหนองน้ำอันนี้มี ย่างเห็น ควายสามสี่ตัวนี่ล่ะ น้ำมากเนาะ ทางหลังก็จะเป็นคลองน้ำแม่อ้อยพามาย่างตอนนี้ประมาณจัก เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเมื่อคืนฝนตกเบิดคืนได้อยู่สว่างแดนดินสกลนครฝนตกเบิดคืน แม่อ้อยได้ย่างมาส่องอันว่าสิมาย่างส่องเขาเจ้าตึกสะดุ้งเมื่อกี้เขาเจ้าว่ายกสะดุ้งขึ้นแล้ว เขาเจ้าว่าก็ได้แน่อยู่ว่าซั่น แล้วแม่อ้อยจะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อืม บรรยากาศ อ่าหนองชลประทาน เขาเอิ้นบ้านหยังน้อบ้านโคกสว่าง นี่ เขาเจ้ามาผูกควายซะล่ะ เขาเจ้ามาผูกควายเลี้ยงไว้ข้างคลองเนาะ มีมอไซค์แล่นมา มันเป็นอ้อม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 หมู่บ้านนำพู้นล่ะแต่แม่อ้อยก็บ่รู้เพราะแม่อ้อย มาเช่าบ้านอยู่นะมาเช่าบ้านพักอยู่ ย่าง แม่อ้อยบ่ได้ย่างไกลดอกย่างนั่น บรรยากาศ บ่ร้อนพอดีย่าง เขาเจ้าก็ขี่รถย่าง เขาเจ้าปลูกป่าบักพร้าว อืม บรรยากาศดีอยู่ ย่างออกกำลังกายจั่งซี้พู้นหนองก็บักใหญ่หนึ่งอ้อมไปแต่ว่าย่างบ่ถึงดอก หม้องหั้นก็สิเป็นถนนก็สิแล่นไปหม้องนั้นเป็นหลังทางหลวงสว่าง ทางพู้นก็สิมี อ่า ทางลัดเข้าไปในตัวเมืองสว่างน่ะ หม้องแม่อ้อยอยู่นี่อยู่ติด นั่นโอ้ยพู้นเขาเจ้าพาหมาย่าง หมา พาหมาเดินออกกำลังกายเด้อเด้อ พาหมาย่างออกกำลังกาย อืม บรรยากาศดียามมื้อเช้าบ่มีแดด บ่มีแดดแล้วก็บ่ร้อน พื้นที่ส่วนบุคคลเขาเจ้าอ้อมรั้วเนาะแต่ว่าเลี้ยวเข้าไปทางในน่ะพี่น้องผักกะเดียงรู้จักบ่ผักกะเดียงบ้านแม่อ้อยคนคนอุดรนี่เอิ้นผักกะเดียง อ่านี่นี่นี่ผักอันนี้ ผักกะเดียงหรือว่าผักกาดนาว่าซั้น อั่นบ้านแม่อ้อยเอิ้นเนาะ กินได้ ทางในงามงามเพราะมันบ่มีคนเข้าไป วุ่นวายนำที่เพิ่นเนาะที่ส่วนบุคคล ฝนตกเมื่อคืนเบิดคืนสอดแจ้ง ไปเบิ่ง น้ำมากน้ำมากไหลข้างถนน น้ำมากน้ำมาก บรรยากาศดี เสียงเสียงกบเสียงเขียดจะหน้าหน่อย ได้ยินบ่ เสียงเขียดจะหน้าหน่อยฮ้องทิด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 อ่ะ แอ๊บแอ๊บจะมาฮ้องได้ดอกแม่อ้อยฮ้องนำบ่เป็น บรรยากาศดี ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าปกติ คนแล่นออกกำลังกาย แถวนี้ แม่อ้อยอยู่ใกล้ๆครั้งแรกแม่อ้อยออกมาย่าง แม่อ้อยอยู่ใกล้ๆแต่ว่าแม่อ้อยหั้นบ่ได้ ไปเลาะทางใด มีตั้งแต่ขี่ไกลซื่อบ่ได้มาย่างนะนั่นหม้องบ้านหม้องแม่อ้อยพักอยู่แม่อ้อยจะซูมให้เบิ่ง นี่ หน้าบ้าน หน้าบ้านหม้องแม่อ้อยพักอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเกษตรผสมผสานเขาเจ้าปลูก ไม้ยืนต้น มีอ้อยคั้นน้ำหยังเขาเจ้าเฮ็ดดีดี ดูแลดีดี บรรยากาศดี นั่นเห็นบ่ใกล้สิเห็นเรือนหม้องแม่อ้อยอยู่แล้ว ใกล้จะเห็นเรือนหม้องแม่อ้อย มาพักอยู่แล้วบ้านโมเดิร์นหลังนั้น น่ะ เห็นบ่ หลังนั้นบ้านโมเดิร์น โอเคแม่อ้อยก็บ่มีหยังเนาะเก็บคลิปบรรยากาศ มาให้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะ